เห็นมันเล็งไว้หลายวันแล้วพี่เจฟ
จะยกกันส้มนะครับเอาอันไหนก่อนดีดูอันเล็กก่อนแล้วกัน โอ้รากทะลุเห็นไหม
โอ้
เป็นพื้นเหลืองนะ แล้วก็ นี่ ราก อันเนี้ย หนึ่งเส้นละเดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้ย น่าจะมีราก
แน่นไหม
จะยกแค่ยอดนะเดี๋ยว
แล้วก็คือปล่อยต่อเลี้ยงไปเลย ยกพี่เจฟเอายอดกี่ใบคะ
3 ใบแต่ว่าเดี๋ยวเอาวัสดุปลูกเนี่ยเทหน่อย เอารากเส้นนี้มีรากเส้นนี้เส้นหนึ่งเส้นนู้นเส้นหนึ่งแต่เส้นนี้เพิ่งเกิด เส้นนี้เกิดนานแล้ว
น่าจะมีรากหากินที่อยู่ข้างในอยู่แล้วใช่ไหมพี่เจฟ
ถูกต้องแล้วซึ่งนับ1 2 3ใบนี้คืออีกใบหนึ่งนะหาตาก่อนถ้าเรายังไม่เห็นตามีโอกาสโดนตาสูงครับนี่ตาอยู่นี่
เรามองกิ่งด่างไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าตัวกิ่งหลักของมันอะ
จะบอกว่ามองได้เอาเลยแหละไม่รอละกลัวโดนใบอ่ะกลัวโดนใบนี้มากเลย
เคยโดนใบมาแล้วไงล่าสุด
คือกลัวโดนใบอ่ะแต่ว่าเล็งต้องแบบเล็งดีๆเลยนะเห็นตาแล้วเห็นรากแล้ว ใบอ่ะเห็นแล้วด้วยแต่ว่ากลัวโดนผมรู้สึกว่าการที่ตัดอ่ะ มันจะผ่านใบก่อนแล้วก็ผ่านตาผ่านราก
เขาเป็นฟิโลเหมือนกันแต่เป็นฟิโลที่เป็นแนวทรงพุ่มนะทุกคนไม่จำเป็นจะต้องขึ้นหลักนะคะเลี้ยงเป็นทรงพุ่มๆสวยมาก โอเคหลุดแล้วเนาะ
นี่3 ใบ
เวลาไม่อยากเทอ่ะก็ต้องค่อยๆหน่อยแต่ว่าถ้าเวลาเทจะง่าย
แล้ว ราก นี่
โอ้โอ้พอเหรอพี่เจฟ
พอ อ่ะถ้าอย่างนี้อย่างเดียวอ่ะไม่ได้คือมันต้องอบแต่อย่างเงี้ยมีรากหากินแล้ว
อ๋อ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะแต่ผมคิดว่าผมเลี้ยงได้
ถ้าเป็นรากที่เป็นรากอากาศเส้นเดียวๆ คือไม่น่าจะเพียงพอแต่เมื่อไหร่ที่รากอากาศแตกแขนงออกมาเป็นรากหากินแปลว่าสมบูรณ์แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้อง
สมบูรณ์พอที่จะ
ถูกต้อง
ลงวัสดุปลูก
ยอดนี้นะครับ ยอดนี้ก็เดี๋ยวรื้อดูก่อนผมคิดว่าเล่นโอ้โหแต่อันนี้น่าจะลึกอะ
ลองค่อยๆเท
ลึก เทดูก่อน
อู้รากทะลุพี่เจฟ
โอ้โหรากเยอะ
รากเยอะมาก แล้วคือใหญ่นะทุกคนเห็นไหมคะลายสวยจังพี่เจฟจะเทวัสดุปลูกออกหน่อยเพื่อให้เห็นตา เพื่อที่จะยกโดยที่ปล่อยตอทิ้งไว้ในวัสดุปลูกเดิมนะคะ
อ๋อมีรากหากินแล้วเรียบร้อย
ได้กี่ใบ
3ไหม
3 ใบยอด3 ใบเนาะ หาตาใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่อันนี้แหละน่าจะเป็นตาของใบนู้น ขอเล็งดีๆก่อนนะ เสี่ยวตัดพลาดใบนี้มาก โอ้โห มันน่าจะไม่ได้ว่ะ อาจจะต้องติดใบออกไปเลยอะเป็น4ใบอะ
สี่ใบสี่ตาอย่างนี้เหรอ
ใช่ ระหว่างข้อเนี่ยมันชิดของอันเนี้ย ตำแหน่งรากกับตำแหน่งใบเห็นไหม มันชิดกันมากเลยเห็นไหม เราจะ
ไหนคือ ราก
นี่ไง นี่คือรากไง
อ๋อ
นี่คือราก
ค่ะ
นี่คือข้อ เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
มันชิดกัน
อ๋อ
ถ้าสมมุติจะเอาต้องเอาใบที่4ออกด้วย เนี่ย อันเนี้ยงานยากละ
เดี๋ยวให้พี่เจฟเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวพี่ฝนคอยถามคำถามให้นะคะอาจจะต้องยอมเสียใบนี้ไปแต่ว่าตายังอยู่เพราะว่าถ้าตัดไม่ให้เสี่ยงตาเนี่ย
เขาชิด
อาจจะต้องใบนี้อาจจะโดนนะคะ
ชิดมาก
ใจความสำคัญคือต้องไม่พลาดตา
ไม่พลาดตา
ต้องไม่พลาดตา
ยาก อันนี้คือยากเลย
คือใบสวยด้วยไง
หรือเดี๋ยวออกไปรื้อเลย
โอเคไม่งั้น
จบ
ลงความเห็นว่าไปรื้อดีกว่าเพื่อให้ง่ายขึ้น
รื้อเลยก็คืองานใหญ่เลย เพราะว่าต้องรื้อทั้งหมดเลย เอาไม้ดามออกให้หมดเลย ได้เท่านี้อยู่ดีนะ เพราะว่า ใบเนี้ยเขาชิดอย่างที่บอกเลย ชิดมากเห็นไหม สรุปแล้วตัดได้ข้อนี้ เอาตานี้ไว้คือตาบนสุด โอ้โห ก็ยังเสียใบนี้อีกนะเนี่ย โอ้โห เอาล่ะ ยอมเสีย คือมันต้องยอมแล้วนะ
ยังไงก็โดนอยู่แล้วใช่ไหมพี่เจฟ
คือที่สุดแล้ว คือยังไงต้องโดนใบหนึ่ง ไม่มีทางเลยที่จะไม่โดน ได้แค่ตารอดเท่านั้นเลย แต่ว่าใบไม่น่ารอด เนี่ย เห็นเส้นไหม ตัดตามเส้นเลย
ซึ่งโดนใบแน่นอนเอาตาไว้ก่อนนะทุกคนค่ะตาสำคัญนะเพราะตาก็จะเป็นต้นถัดไป
2ใบเลย มือพลาด
มันยากอ่ะ
ยอดเป็น4ใบ โอเค ตาของอันนี้ก็ยังอยู่ฝั่งนี้
ตารอดทั้งหมดนะคะ
ใช่
ตาอยู่ทุกตานะ
เนี่ยคือ
เห็นไหม
ลากตา คือข้อชิดเลย อันนี้
ก็แปลว่ายากกว่าคาราเมล
ถูก
สี่ใบสี่ตาอันนี้ ใช่ไหม
ใช่
เสียใบด่างสวยๆไป2ใบทุกคนใหญ่ด้วย
ขอเคลียร์หน่อยนะครับ เพราะว่า รากค่อนข้างเยอะ ไม่ให้ไปทับกัน
ทับถมกันสางอ่ะเหมือนผมเป็นสังกะตังแนวนั้นทุกคนก็สางหน่อยอันไหนรากเก่าพี่เจฟก็จะชอบแบบเอาออกบ้างนะคะเพื่อให้เกิดรากใหม่ ดีกว่าตรงนี้ตาก็คืออยู่ครบใช่ไหมพี่เจฟ
อ่ะนี่ไง ตาหนึ่ง ตาของใบนี้ หนึ่ง สองก็คืออยู่ใต้นี้
อือฮึ
สอง แล้วก็3ตา ตรงนี้มีทั้งหมด3ถึงอาจจะถึง4
ใบหลุดไป2
ใช่
ใช่ไหม แล้วรากคือเยอะมากนี่ เห็นไหม
ใช่ใช่
ยาวเหยียดอย่างนี้ลงกระถางไซส์เดิมปะคะหรือว่า
ใช่ใช่เอาอันเล็กลงก่อนนะ
อันนี้ก็คือไม่พลาดนะคะ ค่อนข้างยากมากเลย วัสดุปลูกเป็นสูตรพรีเมียมนะคะ เพราะว่าจะดูแลง่ายมากๆเลย
ก็ฝังไว้ก่อนเลยเพราะว่าทำราก
เหมือนของคนที่แบ่งไปอ่ะพี่เจฟแล้วพี่เจฟปรับกระถางกับวัสดุปลูกเป็นพรีเมียมใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
โอ้โห โตดีแล้วใบใหญ่ขึ้นแบบ เยอะเลยอ่ะ
ใช่แทงใบอ่ะ
ใช่ แข็งแรงไวเนาะ
อืม
อวดได้ไหม
ได้
เดี๋ยวพาไปอวดความสวยนะคะ เหมือนเดิม
ก็แทงเข้าไปให้แน่น
เคาะเขย่าเสียบ
เอารากไว้ขอบกระถางเห็นไหมก็จะเห็น
เพื่อเวลาเขาลากเขาเดินใหม่ก็จะได้รู้เนาะ
อ่ะรากเดินดีอันนี้ก็เดี๋ยวค้ำใบไว้เหมือนเดิมนะครับค่อยทำ
สวยเนาะ ยอดนี้สวยทุกใบค่ะ
ใช่ยอดใหญ่
ยอดใหญ่
4ใบ
แล้วก็ใบใหญ่ด้วย รากเขาอาจจะน้อยกว่ากระถางใช่ไหม คือไม่ balance แต่ว่าพออยู่ดาดฟ้าเนี่ย กระถางเล็กใบใหญ่ไม่ได้เลยนะทุกคน
เนี่ยเห็นไหมว่ามีรากหากิน
นี่ ยอดนี้จะเป็นแบบ มีความดุดุหน่อย ยอดนี้เขาจะแนวพื้นเหลือง เห็นไหม พี่เจฟค่ะ อบยากเหรอ เห็นหลายคนปรึกษาเรื่องอบแล้วไม่รอดทั้งนั้นเลยค่ะ
อบยากเหรอ ผมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากนะถ้าให้เลือกได้ผมไม่ทำ
ปกติชอบชำน้ำด้วยใช่ไหม แต่หลังๆขี้เกียจหนักกว่า คือรอรากเลย รอรากหากินยกปุ๊บแล้วลงปลูกเลย
คือไม่แต่ถ้าอบคือเร็วไงคือมันเร็วแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเสียด้วยก็แล้วแต่คนถนัดแหละ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดก็คือขึ้นอยู่กับความถนัดนะเอาที่เราสะดวก
แต่ถ้าใครถนัดแบบไหนไปแล้วก็คือแบบที่ตัวเองทำแล้วถนัดได้เลยนะคะ ส่วนตัวพี่เจฟเน้นง่ายเลยเอาจริง แล้ววิธีนี้ก็ง่ายสุดแล้วก็ปลอดภัยสุดๆ รวมถึงวัสดุปลูกที่ ทำให้ทุกอย่างง่ายมาก
เดี๋ยวดามใบนะ
รากสางเรียบร้อย
อยากเอาเส้นนี้ออกสักเส้นหนึ่ง
ไม่มีรากเสียเลยนะ ถ้าพี่เจฟตัดออกก็คือเป็นรากที่ดีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าก็พี่เจฟเขาชอบให้รากเกิดใหม่
กลัวมันจะแน่นเกินอัดไปพอแน่นใช่ไหมเขาก็จะเน่าอยู่ดีนะ
ก็จริงๆก็ได้นะพี่เจฟ เพราะเขาเหลืออยู่แค่2ใบเองค่ะ จะอยากให้เขาเกิดเร็วใช่ไหม
ถ้ารากเยอะคือมันจะใหญ่แต่คือกลั
เกิดใบไวเนาะแล้วก็ใหญ่
วเน่ากลัวเน่าตัดสินใจก่อนนะ
ใช่ ค่ะ
เอาไง
คิดช้าๆได้เลยรออยู่ยุงเยอะ
เนี่ยต้องสาง
พี่ฝนเดาไว้แล้วพี่เจฟต้องเอาออกอยู่แล้ว แต่ซึ่งเอาออกไปถ้าต่อให้เส้นเดียวอะรากที่เหลือก็ยังเยอะมากนะทุกคน
ก็ไม่มีผลอยู่ดีเพราะรากเยอะคือถ้าเราใส่ไปเยอะอ่ะเขาก็จะเน่านะ
รากดีหมดเลย ทับถมเกินไปใช่ไหมล่ะ
ใช่
เผื่อมีรากไหนแบบอ่อนแอจากการแบบ รื้อ
เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่
ใช่ จัดระเบียบราก เพื่อไม่ให้เขาไปแบบขยุ่มขยุยกันน่ะ
ถูก
ไม้ตอจะไวมากเลยเนาะพี่เจฟ
ใช่
วัสดุปลูกสุดพรีเมียม very good มากทุกคน แล้วก็ รองพื้นสูง มีประโยชน์มากด้วย แถมยังประหยัดวัสดุปลูกได้อีก เรียบร้อย
อันนี้เป็นยอดของอันนี้นะครับ นี่ใบใหม่ล่าสุด
แล้วเราก็เสียใบไป2ใบ
แล้วเราก็เสียใบไป2ใบนะครับแล้วก็
แต่ย้ำนะคะ เสียแต่ใบนะ
ตายังอยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ ยอดที่2
ไม่ได้ใหญ่มากแต่สวยมากจริงอันเนี้ย
ใช่ เห็นไหมว่าอันนี้คือรากไม่ได้เยอะสามารถลดน้ำได้ทีนึง
ค่ะ
แล้วก็วางไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาลองน้ำ
อ๋อ ก็คือลดแล้วก็ปล่อยให้เขาระบายน้ำออก
ให้มันหมาดแล้วก็พรุ่งนี้มาลองน้ำ
แล้วก็ไว้ใต้ชายคาไว้ก่อน
ไว้ชายคาก่อนสำหรับยอดนะ แต่ตอนเนี่ยผมจะเอายกขึ้นดาดฟ้าเลย
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้ตอนเย็นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ถูก อวดนี่ อันนี้เป็นส้มที่
ถูกแบ่งไปแล้ว
เราฝากไว้แล้วเจอร้อนนะครับผมก็เปลี่ยนวัสดุปลูกให้ซึ่งมาเกิดใบข้างล่างนี้ก็คือใบนี้
ใช
เล็กห่น่อยนะครับแต่ใบนี้คือสวยเลย
นี่แหละ เห็นไหมพอปรับกระถางเล็กลง เปลี่ยนวัสดุปลูกเป็นพรีเมียมใหญ่
ต้อง
แล้วพี่เจ๊บอกว่าเดี๋ยว จะพาไปอยู่ดาดฟ้าก่อน
การส้มดาดฟ้าคือสบายเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ทนแดด
ไม่งั้นเดี๋ยวกิ่งเขาจะโน้มไปเรื่อย
ถูกต้องแล้วก็แถมเลยคนที่รับไปพร้อมกันก็จะได้เห็นนะที่เขาฝากไว้คาราเมล
ค่ะ
นะครับก็คือปรับวัสดุปลูกคือราก
ใหญ่เช่นกัน
ดีมากมาก
ใช่ ดูดิแดงแป๊ด
แล้วก็หลอดใหม่มาอีกแล้ว
แล้วใบใหม่คือเบลเลอร์เลยนะพี่เจฟ
ใช่ใบใหม่คือใหญ่
เนี่ยดูสิ ใหญ่เลย
อันนี้ก็จะขึ้นดาดฟ้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นไม้ยอดหลายใบเพราะฉะนั้นแบบแข็งแรงมากไม่ต้องห่วง
แล้วเดี๋ยวจะโตไวขึ้นด้วย
ถูกต้อง
ใครมีคำถามอะไรก็คือสามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อย่าลืมติดตามพี่เจี๊ยบทุกช่องทางเลยนะคะ มีอะไรให้ดูอีกก็คอยติดตามกันนะทุกคน กดติดตามช่อง YouTube เอาไว้ด้วยนะคะ เป็นงานสวยไหม แล้วเดี๋ยวทุกคนคงจะได้เห็นพัฒนาการในคลิปย่อยๆเนี่ยแหละค่ะทุกคน ไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย ยากมากเลย เสีย2ใบแต่ตายอยู่ครบ โอเค